การขี่รถที่ระยะทางเป็นพันกิโลอ่ะ ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะ ว่าจะทำมันได้ขนาดเนี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุโขทัย
เราคิดแล้วคิดอีกนะว่าเราจะทำมันได้หรือเปล่านะ เราจะขับรถไหวไหมนะ เราจะสามารถลุยกับสถานการณ์ข้างหน้าได้จริงๆใช่ไหม หรือเราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้ใช่ไหม
คุณยายบ๊ายบายกล้องหน่อย
เปิดประสบการณ์เดินทางฝึกหัดครั้งใหญ่ของช่อง NORiWOR กับระยะเวลา 7 วัน 6 คืน และ 3 ฤดู ในช่วงเดือนเมษายน ทั้งฝน ทั้งแดด และทั้งหนาว เต็มอิ่มกับ 3 จังหวัด และมากกว่า 3 ที่ ที่ไม่เหมือนกัน เอาละพร้อมหรือยัง 3 2 1 แล้วเจอกันนะ